เรื่องต่อมาครับกรณีที่ทางรัฐบาลจะจัดให้มีการประชุมในวันที่ สิบแปด กันยายน โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ย จะเป็นประธานและนั่งหัวโต๊ะในการหารือแนวทางการแก้ปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็ได้เชิญผู้นำฝ่ายค้านนะครับ และก็สสในพื้นที่ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้มาหารือ ก็เป็นสิ่งที่ได้ยินดีที่ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยซึ่งเดิมเคยปฏิเสธ ในการเข้าร่วมนะครับ ขณะนี้ก็ท่านก็ตอบรับ รวมถึงการที่จะมีได้หารือกันระหว่าง รัฐบาลฝ่ายค้าน ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานความมั่นคง รวมทั้งผู้นำกองทัพนะครับ ผมเชื่อว่านี่คือการที่เป็นจุดเริ่มต้นของการบูรณาการในการแก้ปัญหาภาคใต้ โดยเฉพาะ สาม จังหวัดที่จะสามารถจะประชาชนก็ในภาคใต้เนี่ยก็อาจจะเห็นแสงสว่าง ซึ่งผมมองว่านี่คือการบูรณาการ แล้วน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ แก้ปัญหาภาคใต้ใน สาม จังหวัดชายแดนที่จะดับไฟใต้อย่างเป็นวาระแห่งชาติ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับ ผมเชื่อว่าการประชุมครั้งนี้ ประชาชนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือประชาชนคนไทยทั้งประเทศ รวมแม้แต่นาชาตินาชาติเองเขาก็จับจ้อง แล้วก็มองเป็นความหวังว่านี่คือเป็นจุดที่เดินมาถูกทางแล้ว และล่าสุดก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ว่า กลุ่มนายเวอาลีคอปเตอร์ เคยซึ่งเคยถูกตั้งรางวัลนำจับถึงหนึ่งล้านบาทพร้อมกับสมาชิกเนี่ยร่วมร้อยคนนะครับ ได้ มีการ พบปะพูดคุยกับ ตัวของผู้นำกองทัพรวมทั้งแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยแล้วที่สำคัญนะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีว่าการประสานใจเพื่อสันติจังหวัดชายแดนใต้นั้นก็จะมีผลที่จะทำให้ประชาชนเองเนี่ย มีความหวังจากการที่เห็นว่าเรื่องนี้เกือบแปดปีแล้วนะครับที่ยังหา ข้อยุติรวมทั้งหาจุดที่จะหาแสงสว่างไม่ได้นะครับผมเชื่อว่าการพูดคุยครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนและจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาชาตินะครับ